สังเกตเครื่องแบบเราก็รู้แล้วว่าเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะเรามาถึงก่อนเวลา
เรามาถึงก่อนเวลาเป็นชั่วโมงเลย แล้วก็คิดว่า เอ้ย งั้นเราเดี๋ยวเราหาอะไรแบบ กินอะไรนิดๆหน่อยๆ
ตอนนี้เราหลงเข้ามาอยู่ในห้างนี้ห้างอะไรอ่ะ
เกตเวย์แต่ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ว่าอะไรที่ดูแบบไม่หนักจนเกินไป
อ่า
แล้วอันนี้เป็นซูชิเป็นคำๆเหรอ
ถ้าเราเข้าไปไม่เบาแน่นอน
มันก็จะไม่ใช่คำสองคำแล้ว
ข้าวหน้าเนื้อ
อันนี้เป็นข้าวเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เป็นบุฟเฟ่ต์เหรอครับอ๋อเป็น่บุฟเฟ่ชาบู
บุฟเฟ
เส้นจู
เซนจู
อุ๊ย อันนี้ อันนี้ขนม
อุ๊ยอันนี้ขนม
น่ากินมากเลยอ่ะ
จริงพี่ดุ๊กดูดีว่ะ
พี่ตื่นเต้นอ่ะ
เฮ้ยทานมะม่วงมิมิลเค้กครีม
พี่ว่า อันเนี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูอันอื่น ไม่ต้องย้อนอ่ะโอเค
อ่ะโอเคไม่ย้อนนะ
ร้านน้องชื่อว่า
ชาโตเรเซ่ค่ะ ทุกอย่างในร้านจะเป็นสินค้านำเข้าจากทางญี่ปุ่นหมดนะคะ แต่วันนี้เค้กยังน้อยนะคะ เพราะว่าต้องรอจากคลังนำเข้าหมดพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วมีกี่สาขา
อ๋อ
ตอนนี้มีห้าสาขา เดอะมอลล์รามวงศ์วาน แล้วก็สีลมคอมเพล็กซ์เกตเวย์บางซื่อเดอะมอลล์รามวงแล้วก็ที่นี่ค่ะเกต
ตอนพี่ไปญี่ปุ่นพี่ก็จะชอบซื้ออะไรแบบนี้เยลลี่อย่างเงี้ยกินไม่ไปเปิดแถวบ้านพี่ไงพี่เลยไม่รู้จัก
อ่า
สามารถสั่งทางระบบไลน์แมนได้นะคะ แต่ละสาขาฟรีค่ะ
นี่ไง
ว้าว เห็นไหมน้องเขาขายของเก
ชาเทเรเซ่ชา
่ง อาร์ตเอาอะไร ทาร์ตมะม่วง
ใช่อยากกินทานมะม่วง
พี่ว่ามัทฉะเนี่ยน่าจะขายดีใช่ไหม
ถ้ามาที่นี่ต้องลองทานอันดับสองก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นมิล
นี่
อ๋อ นี่ไงเห็นไหมและอันดับหนึ่ง
แล้วลำดับหนึ่งอะครับ
ถ้าอันดับหนึ่งตอนนี้สินค้าหมดค่ะ
คืออะไร งั้นเอาอันดับสองอ่ะ
เอาอันดับสองกับ
และอีกอย่างหนึ่ง
กับทานมะม่วง
ลองทานเป็นชีสไหมคะ ตัวนี้ขายดีของทางญี่ปุ่นค่ะขึ้นชื่อของชาโตด้านข้างจะเป็นทาร์ตอัลมอนด์ค่ะ
เสิร์ฟ
ส่วนตัวเค้กจะเป็นชีสทั้งหมดเลยค่ะ
เอาเอาเอาเลยสามอันมา
ไม่ปรึกษากูเลย
ใครที่แบบเป็นแฟนขนมหวาน ซึ่งเป็นขนมญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
อันเนี้ยจะตื่นตาตื่นใจ
ใช่
จะชอบ จะแบบว่ารู้สึกว่า
ใช่
<laughs> ไม่ได้ไปที่นู่น มากินตรงนี้ก็ยังดี
ก็ยังดี ก็ยัง อันนี้ก็เป็นไอศกรีมจากที่โน่น
ใช่ค่ะ ทุกอย่างในร้านของเราจะมาใน
ตายตายตาย โห ชุดชุด แค่เห็นก็ฟินแล้วอ่ะ เออยอนวลมาก
นวลเท้าพันป่าใบเขียว
ใบเขียว
โอ้
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องพวกเบเกอรี่พวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ ให้คำหนึ่ง
มันแบบ
อือหือ
หอมความนมความเนย ข้อดีของมันคือไม่หวาน มันหวานกำลังดีอ่ะ ชื่นใจ
อืม
มะม่วงอ่ะ เขาใช้มะม่วงประเทศไทยหรือว่ามะม่วงมาจากญี่ปุ่น พอพี่ชิมทานมะม่วงเข้าไปอ่ะ พี่ก็เอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยมะม่วงเขาใช้มะม่วงไทยหรือมะม่วงญี่ปุ่น
เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
มะม่วงของไทย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นผลไม้ก็จะเป็นอ่าของไทยค่ะ ส่วนสตรอเบอรี่อ่าหลักๆ แล้วเราใช้ตัวสตรอเบอรี่ญี่ปุ่น
อืมว่าจริงๆแล้วผลไม้
แต่ถ้ามะม่วงก็หลักๆ ก็คือใช้น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้
ไปน้ำดอกไม้เลย
อืม
ใช่
อืม
น้ำดอกไม้นั่นแหละสุดยอดแล้วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากพี่ดุ๊กให้อันไหนอันดับหนึ่ง
เครป
แต่สำหรับอาร์ต
เพราะอาร์ตชอบชีสใช่ไหม
อาร์ตชอบชีสอันให้อันนี้คือดีมาก
พี่ชอบเครปมันมีความ นวลของแต่ละ layer ของมัน
เดี๋ยวใกล้จะได้เวลาแล้ว
อ่ะ ใช่ใกล้จะได้เวลาแล้วเราต้องไปงาน
เราต้องข้ามไปที่วัดธาตุทองแล้ว
เราอย่ามาเพลิดเพลิน ใครก็ตามที่ มีธุระที่จะต้องมาที่วัดธาตุทองและเวลาเหลือแวะมา